อย่างแล้ว
มีตอนเช้าครับกำลัง
โอ๊ย หมูปิ้งอยากกินเลย
ตอนนี้6 โมงกว่า กำลังดังไฟชงกาแฟ เอาได้แล้วพี่หอม นี่เรากำลังจะ
เอา
ลูกสาวกำลังจะ
มาออกก่อน
ต้ม ฮะ
เอาให้แมวก่อน
เอามันที่ว่าขึ้นกันไป
ที่ใส่ก็กินมาม่าเนาะ
เอา
หนูไม่เอาหรอกหนูมา
เอาไปหาแก้วมา
หมดแล้วไป ไปไปหมดแล้วไป
ของพี่หอมในแก้วกาแฟใช่ไหม
ใช่กินได้
สวยดีอ่ะ
อืม
ฮะเป็นอะไร
สวยมากเลยอ่ะ
หนูฉันอยาก
มันสวยดีพ่อขอเลย
ไม่
มันเป็นแก้วเยติ เอาไปส่องกัน
ไม่มีแล้วไป เอามันไป
ถ้ามันโหลดนะ
ยังไม่อยากกลับเลย
ระวังนะ
มันเป็นอะไรปิ้ง
ไม่รู้เมื่อวานก็เป็น เอาพ่อ
ก็มันเป็นแก้วความร้อน
พ่อยืนชงไว้ให้หน่อย
ให้ฉันจะมาใส่น้ำ
โอ้แบบร้อนมาก
ควันสะบึ้มสะบับ
ถ่ายทำนะตอนนี้
มันต้องร้อนค่ะ
กำลังกองไฟอยู่
เป็นอะไร
เอาน้ำให้มันกินหน่อยสิ
ค่าโคก
โอ้โห ทำข้าวต้มก็ได้มีข้าวต้มมีกุ้งแห้ง
ฮะ
กุ้งแห้ง
เอาหมดแล้วมั้งไฟ
จะเทน้ำออก
ไม่เกรงใจกับแม่เลย
เลย
อยากกินอันปิ้งไก่เพราะอันนั้นน่ะหน้าเขา
ปิ้งไก่ผัด ขังวัด
เออ เดี๋ยวนะหมูปิ้งนะ
ไม่กินสุกบ่
มัน กินดิบมันไอ้นี่
กินสุกมันติดคอเลย
กินดิบไปยิ่งติดคอ
มันเหนียวกินดิบ
เป็นหมาเลยสัตว์
ก็เพิ่งให้กินไปแล้วมันก็เลยเป็นแบบนั้นไง
แม่ให้มันกินสุก
แต่หนูให้มันกินดิบนี่
มันติดคอชิ้นของแม่
อะไร
ไม่เอาสองตัวนี้
ร้อน
ไม่ร้อน
เอ้าหนูกินแห้งเหรอ
ไม่มันมีน้ำอยู่ข้างล่าง
ถ้าหนูกินแห้งหนูต้องใส่น้ำเยอะๆหน่อย จะเป็นโรคไตนะ
เทออกแล้ว
ไม่มันมีน้ำอยู่ก็บอก
อืม
แต่ควันเยอะ
อุ้ยมัน
ฉันต้องการความเผ็ด
น้องมอนไม่มาผิงไฟลูกบ่หอดบ่หนาวบ่ กำลังอุ่นเลยน้องมอน พอมันจะเพิ่นเปลปลา
มันจะรู้จักอิ่มไหมนี่
ไม่รู้สิ
อืม
โอ้โห
เราจะทำสายทำสารคดี
ควัน
หืม โอ้ไม่ ไม่แล้วจะขม บ้านเขาเลย
ไม่ตัวนั้นไม่ค่อยทัน
อืมอืม
โดนนี่
ร้อน ร้อนมาก ปลาหมึกกับกาแฟ เข้ากันเลย
โอ้พ่อดู
กินด้วยหน่อยคำหนึ่ง ลองดูเลย
ไฟร้อนมาก ร้อนขนาดความเย็นยังเอาไม่อยู่เลยร้อน
ไปก่อน
เอากินด้วยคำหนึ่งอย่าเพิ่งไป
ไม่เอาไปช่วยนักกล้อง
เอาไปเชิญนะก็
มันจะมาช่วยหน้ากล้องว่ามันร้อน ไม่มีอะไรทำแล้ว เอ๊ะเห็นไหมเห็นควันไหม ไม่รู้ว่าเขา
แห้งโลละ400จะมาให้คนมากินเล่นนะ เอามือตะกุก
โอ้ มองเห็นเบียร์แม่ชงไว้พ่อ เปลี่ยนความคิดเลย
อะไรอ่ะ เอาใส่ไว้ให้มันเย็น
ถ้าบ่คือ มันก็ทำให้เป็นตะกินกันต่อ
เอามาชิมคำหนึ่งสิ
นี่หอม นี่หอมมาก่อน เดี๋ยวเพิ่งนั่ง โหเข้ากันมากเลยถ่ายรูป คิดถึง พี่หอม ไม่ได้นี่แต่โฆษณาเขาก็สิว่า
อืม อืม
โหเย็นเฉียบเลยทีเนี้ย
อร่อย
ทั้งกาแฟทั้งเบียร์ใช่ไหม เอากาแฟเข้ากินแล้วไม่เบียร์
เดี๋ยวเพิ่งแต่เบียร์
แล้วก็แสบเบียร์เลย
ล้างเอาลูกไปล้างเอา โอ้ ไปดอยสุเทพแล้วกินอันนี้นะอร่อยมากเลย
กินอะไร
ขึ้นไปดอยสุเทพแล้วก็ฝนตกตกกิน
แต่เคยไปเหรอ บ่ ดอยสุเทพอยู่ไหนเชียงใหม่
อืม
บ่ เธอไปตอนไหน
โอ้ไปกับลูกติ๊กตั้งแต่สมัย เอาดอยอินทนนท์
หนาวบ่เนี่ย สวยนะ
เย็นฝนตกไม่เห็นอะไรเลยหมอกคลุม
ภาคเหนือเราไม่ได้อยากดูธรรมชาติหรอก ภาคเหนืออยากดู เขาเอ่นว่าหมู่บ้าน สมัยเก่าๆนะที่มันเป็นศิลปะของทางเหนือนะ เหมือนที่เวลาเขามาจัดบูธเนี่ยเขาชอบแบบพวกเครื่อง สังคโลกเครื่องอะไรนะ
เดี๋ยวค่ะคุณหมูปิ้งเดี๋ยวทำให้ใหม่ แป๊บนึงค่ะ
รอแป๊บนึงนะคะคุณลูกค้า
ร้อนเลยทีนี้
ลูกค้า หมดโลละ400คุณลูกค้าเลย กินกันอย่างนี้นะ
เอามามา
ไม่กี่นาทีแล้วนะ พี่ใกล้ที่ลูก
8หรือว่าเท่าไหร่8
ให้ได้สัก15
เจ็บ เอามามาหนูมาหนู
อืมอร่อยดีหอมมา
น้องมอน ไม่เห็นน้องมอนมาเลย แก้วนี้สวยนะไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องอะไรเลย
เล่นผิวเลยนะ
ดูสวยดี
มันมีสีดำเนี่ยว่าแต่มันเป็น
สีนี้แหละสวย
มาใครจะเอาอีก
แก้วเยติ Products of Thailand Lager B. What does it mean Lager? Lager B Shine Classic B Classic B Natural.
Natural
อินเกรเดียน
ingredient natural ingredient ingredient แปลว่าอะไร
ส่วนประกอบส่วนผสม
ส่วนผสมแบบธรรมชาตินี่เหรอ
ของ โอ้ย
Natural ingredients ingredients ส่วนผสมธรรมชาติ Natural คือธรรมชาตินะ natural ingredient น้องพ่อก็จำไม่ได้นี่เราจำเป็นคนกันแล้ว natural ธรรมชาตินี่โอเคอันนี้เป็น basic แต่ ingredients เนี่ยส่วนผสมใช่ไหมนี่ไม่ค่อยได้ใช้ product แปลว่าอะไรลูก product product แปลว่าอะไร สินค้า product คือสินค้า
ที่
lager เลย
สุพรรณ legal
LAGER
ไอ้นั่นไงเอ้า
product สินค้าหรือผลิตภัณฑ์
legal ก็ไอ้กฎหมาย
lager
เอามาให้หนูหน่อย
เหรอ
ไอ้อะไรนะ
ขอเลือกตัวหน่อย
Legal eagle legal
เออ
แม่เอาจานมา
Crisis
แจกค่ะแจกค่ะคุณลูกค้าอิ่มแล้วเหรอคะ
ขอตัวหนึ่ง
คุณลูกค้าอิ่มแล้วเหรอคะ
ค่ะไอเดนเฟส
ต้องเรียกคุณลูกค้าเลย
ลูกค้าไหมคะคุณลูกค้าคะ คุณลูกค้า มองฉันค่ะคุณลูกค้า อันนี้ก็
เอาทำไมเอาหนวด
เป็น
อันอร่อยด้วย
เออ
ตอนนี้เราอยู่คืนที่3แล้วครับ เมื่อเช้าได้14องศา
ปกติแล้วแกกินแต่หนวด
เมื่อเช้าได้14องศาเลย ที่สถานีก็อม ตอนนี้ก็ประมาณ15 16
ดูอะไร
เอาน้องมอนนุ่มมากน้องมอน
เชิญค่ะ
ตอนนี้เราทำรายได้ได้ดีนะคะเนี่ย
รายได้อะไร